อีราชัยมาเซ <coughs> ทุกคนวันนี้เราเนี่ยก็จะมาเล่นเกม yandroid simulator แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็น mod เนาะซึ่งก็จะเป็นคนละ mod กับที่เล่นเมื่อวานเนาะ ซึ่งเราเนี่ยจะ <coughs> มาทำการกำจัดใย โอซานะนะคะหรือว่าที่ mod นี้เนี่ยเขาจะตั้งชื่อเป็นโมเอโกะนะที่เหมือนกับภาค 1980เนาะที่นามของเจ้าคนที่สองเนี่ยเป็นโมเอโกะเนาะซึ่งเราเนี่ยจะกำจัดตาม Canon Elimination เลยก็แล้วกันนะคะ พูดเลยไปเปล่า ไม่หรอกมั้ง เอาล่ะ โอ้ frame rate drop เมื่อกี้ <coughs> เออ โอเคเลย คลับดราม่ามีใครอยู่บ้างน่ะ ฮะ เฮ้ยทุกคน อันนี้คือยูเกิดมายูเพิ่งรู้นะ เฮ้ย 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 เพิ่งรู้ เกิดมาเพิ่งรู้ แต่ยูใส่ไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้น reset โอเคเลยทุกคน กลับมาแล้ว เออยูขออนุญาตเช็ค info point ก่อนนะว่ามีอะไร โอเคมาแล้ว ซึ่งโอกาสที่เราจะนะเบิร์นวิเบิร์นนะเนี่ยก็มีแค่โอกาสเดียวหรือไม่ก็แบบอัญเชิญปีศาจไฟนะ ทุกคนยู drop ผิด ยูไป drop ชุด โอ้ยฉันนี่มันโง่จริงๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเก็บแต้มตรงนี้ก่อน กดผิด ปิ้ง ฉันจะเปิดประตู เฮ้ย ไม่มีใครอยู่ในคลับดราม่าเลยเหรอ เฮ้ย จริงหรือเค้ก เค้กหรือจริง จริงหรือเค้ก เอ๊ะไม้ขีดไฟอ้อเนี่ยเจอละ เดี๋ยวขออนุญาตมาทำตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ โอเค ตรงเนี้ยโดนแน่ทุกคนเสร็จกูแน่
เสร็จกูแน่
เรียบร้อย เสร็จกูแน
เสร็จกูแน่
่ ตายแน่ ตายแน่ มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆ
Now burn, baby, burn.
ว้าว ที่เหลือเราก็แค่ต้องรอทำลายศพ แล้วก็ดิกดิกดิกอะดิกดิกดิกนาง ฟุบโอเค นี่ไงทุกคนฝังได้แล้ว โอเคทุกคนก็เป็นไงบ้างสำหรับคลิปนี้นะ ซึ่งใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อยู่นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
จากบางโพไปเสียตั้งนาน ทิ้งบ้านฉันเลยไม่โก กลับมาแล้วเป็นสาวบางโพโอ้โหโอ้โหแล้วมันโกจริงๆอะ